ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MGTV 12344 นะครับผม วันนี้ก็ จะมาสอนโหลด Roblox นะครับผม Roblox แบบว่าไม่ต้องเข้า Google เลยนะครับผม อ่ะ อันดับแรกคือ Windows นะครับ ไปที่ปุ่ม Windows หรือจะกดที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะครับผม Windows มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเอาเมาส์ไปคลิกก็ได้นะครับผมอ่ะ แล้วก็เลื่อนหาครับว่า Microsoft Stone นะครับผมตัวนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เน็ตผมค่อนข้างช้านะครับผม อ่ะ เข้ามาหน้านี้ปุ๊บก็เลื่อนหาคำว่าRoblox นะครับผม Roblox อันนี้จะฟรีหมดเลยนะครับผมกดเข้าไป Roblox ไม่ต้องเข้า Google นะครับผม บางคนนี้จะเข้า Google แบบว่าไปแหละไปพิมพ์ใน Google ว่า Roblox แล้วก็สมัครแล้วก็มาดาวน์โหลดมันช้านะครับผม อันนั้นยิ่งช้ากว่านะครับผม อันนี้ยิ่งช้าพี่ใหญ่ <laughs> ขออนุญาตนะขออภัยด้วยนะ นี่นะผม ส่วนบางคนเนี่ย มันจะขึ้นว่าไงกดดาวน์โหลดนะผมมันจะเป็นแถบด้านบนนะฮะ แล้วมันจะมีปุ่มฟ้าๆแล้วก็กดดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดไปปุ๊บ ดาวน์โหลดไปนะครับผมมันก็จะเข้าหน้า อะไรอะ เข้าหน้าให้สมัครนะครับผม ผมขออันนี้ผมสมัครไปแล้วนะครับผม บางคนถามผมว่า <coughs> อยากให้แบบว่าอันเนี้ยแถบข้างล่างเนี่ยนะผมเนี่ยที่เมาส์ผมอยู่เนี่ย ให้มันหายไปด้านบนนะผมไม่ให้มันแสดงออกมา มันจะให้มันเต็มจอเลย ผมมีวิธีให้นะครับผม ตัวแถบด้านบนนะครับของแป้นพิมพ์ F1 ถึงF12 นะครับผม มันก็มีเหรอครับโน้ตบุ๊กกับแป้นพิมพ์น้ำนี้แล้วเราไปกดที่ F11 นะครับผมกดไปเลยแล้วผมมันจะเต็มจอมันจะเต็มจอนะครับผมนี่ เราก็เล่นไปเลยฮะ ส่วนบางคนถามผมว่าออกไงนี่ครับเอาเมาส์นะครับเอาเมาส์ขึ้นแล้วก็กดกากบาท ออกนะครับผม กดกากบาทออกนะครับผม แต่บางคนไม่อยากออกอยากให้มันเหมือนเดิมก็กด F11 เหมือนเดิมนี่ครับก็กด F11 เหมือนเดิม นะครับผมมันก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันต่อในคลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ